สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็ปาเข้าไปประมาณสามทุ่มแล้วเมื่อวันเสาร์มิวสัญจำได้ว่ามิวสัญญาว่ามิวจะไม่มี haul วิดีโอให้ดูอีกแล้ว แต่วันนี้นะคะมิวไปหาป๊าที่สถานี แถวอิคุอิเคบุโคโรนะคะ แล้วก็ไปเดิน Shopping กับป๊านิดหน่อยก็เลยได้ของมานิดหน่อยน้อยจริงๆไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูเอาเรื่องที่น่าตื่นเต้นเรื่องแรกก่อนดีกว่าคือมิวไปร้านขายพวก beauty ความงามเกี่ยวกับ beauty and health นะคะ แล้วร้านมันเป็นร้านยี่ห้อเดียวกับร้านที่มิวไปที่กินซ่าเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ ที่มิวได้มาก็คือว่ามิวอะมาเที่ยวใช่ไหมมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมิวก็อยากให้ร่างกายแข็งแรง แล้วปกติมิวก็เป็นคนที่ทานวิตามินอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ host แม่กับ host น้องสาวเขาก็แบบไอกระแขกมิวก็กลัวจะติดนะคะ มิวก็เลยไปซื้อวิตามินมากินบำรุงร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นหวัดอะไรเงี้ย อันที่หนึ่งก็คือเป็นวิตามิน B นะคะของ DHC มันตอนแรกมันมาอย่างนี้นะคะโมฉีกไปแล้ว ก็คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาบอกว่ากินได้ ยี่สิบ วันนะคะ วันละ สอง เม็ด แต่มิวไม่แน่ใจว่าวันละ สอง เม็ดนี่คือให้กินครั้งละ สอง เม็ด หรือว่าให้กินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งมีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกมิวทีนะคะ อันนี้ก็เป็นวิตามิน B mix วิตามิน B รวมอะนะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง เอ่อ เยอะแยะเลยก็เป็นวิตามิน B รวมนะคะ เพื่อบำรุงวิตามิน B เนี่ยบำรุงผม บำรุงสมอง แล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะ อืม ก็วิตามิน B และอันที่สองก็คือวิตามิน C นะคะ ซึ่งวิตามิน C อันนี้ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่ว่า เอ่อ มีวิตามิน C หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามิน บี สอง สอง มิลลิกรัมนะคะ วิตามิน C ดียังไง วิตามิน C ดี วิตามิน C เนี่ยช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงเหมือนวิตามิน C ที่ได้จากผลไม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงผิวพรรณดี แล้วก็ป้องกันตัวเองจากเป็นหวัดนะคะ ก็สองอันนี้ สองซองนี้นะคะ ทั้งสองซองนี้รวมกัน สามร้อยสี่สิบห้า เยนนะคะ กินทานได้ทั้งหมด ยี่สิบ วัน มิวก็ลองคำนวณออกมาแล้วว่าตกวันละประมาณ ห้า บาท หก บาท ก็คือไม่แพงมากเนาะ บำรุงร่างกายตัวเองนะคะ ซึ่ง นั่นแหละ เราต้องบำรุงร่างกายตัวเองนะคะ แล้วต่อมาอย่างที่สองมิวก็ไป Uniqlo ค่ะ ซึ่งตอนนี้ร้านเสื้อผ้า Uniqlo นะคะ กลายเป็นร้านเสื้อผ้าร้านโปรดของมิวไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันแบบมีเสื้อผ้าแบบแนวแบบสบายๆ ใส่ชิลๆ แนวแบบ ผู้หญิงที่แบบดูน่ารักแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย มิวก็เลยไปได้ แต่คือตอนแรกมิวก็เห็นมันมีเสื้อยืดมีอะไรอย่างเงี้ยเซลล์อยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า มิว เสื้อผ้าที่มิวมาจากไทยมิวยังใส่ไม่หมดเลย แล้วเมื่อวันเสาร์ที่มิวไปซื้อมาอีกนะคะ มิวก็เลยไม่ได้ซื้อเสื้อยืด แต่ว่ามิวซื้อกางเกงเลกกิ้งสีดำมานะคะ เพราะว่า มิวคิดว่า เลกกิ้งสีดำเนี่ย มิวไม่มีกางเกงสีดำไง มิวก็เลยคิดว่าเลกกิ้งสีดำน่าจะใส่ได้เยอะ ตอนแรกมิวจะซื้อตัวแบบเป็นสีดำแล้วก็แบบมีลายจุดๆๆๆ polka dot ที่เขาแบบฮิตๆกันอะไรเงี้ย แล้วมิวก็ถามป๊า ป๊าเอาตัวไหนดี เอาแบบสีดำธรรมดาหรือว่าแบบสีดำมีจุดดี แล้วป๊าบอก สีดำป๊าว่ามันจะใส่ได้บ่อยกว่านะ อะไรอย่างงี้ มิวก็เลยเออเอาสีดำดีกว่านะคะ ก็ เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันพิเศษก็คือว่ามันเหมือนเลกกิ้งแต่มันมีกระเป๋าข้างหลังด้วยนะ ดีมากเลยมีกระเป๋าข้างหลังสองใบนะคะ แล้วก็คุณภาพแบบเสื้อผ้ายี่ห้อ Uniqlo อ่ะคุณภาพดีมากๆเลยนะ แล้วแบบมิวโชคดีอีกแหละ มันเซลล์นะคะ ตอนแรกมันราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ เซลล์เหลือให้ทายเท่าไหร่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ก็โชคดีมากเลยนะคะ ก็กางเกงเลกกิ้งสีดำ ต่อมามิวอะออกมาจากสถานีอิเคบุคุโระตอนทุ่มหนึ่งแล้วมิวยังไม่อยากกลับบ้านเพราะว่ามันยังแบบคนเยอะมาก แล้วมิวต้องมาต่อรถไฟที่สถานีชินจูกุใช่ไหมคะ มิวก็เลยไปร้านเครื่องสำอางร้านนี้อีกแล้ว ร้านที่มิวไปคราวที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนถุงนะคะ มันเป็นร้านเอเซอร์ คือมันเป็นร้านของสถานี คือตอนแรกอะที่มิวไปอิเคบุคุโระกับป๊า ที่มิวไปซื้อวิตามินอันเนี้ยมา ป๊ามิวก็ไปซื้อครีมให้ป๊าเหมือนที่มิวซื้อมาใช้เองแล้วมันใช้ดีมากมิวก็เลยบอกให้ป๊าใช้นะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าวิปครีมอะของชิเซโด แล้วก็ยาสีฟัน เออ ร้านแบบใหญ่มาก แล้วโมไปเดินร้านที่ขายเครื่องสำอางนะสองร้านแบบมี สามสี่ ชั้นอะโมอัดวิดีโอไว้ให้ดูด้วย ถ้าเกิดอยากดูไปดูได้ที่ช่อง itsmewsbubble นะคะ เครื่องสำอางเยอะแยะอลังการมาก แต่ว่ามิวไม่ได้ซื้อ แล้วปรากฏพอมิวไปแวะที่ชินจูกุนะคะมิวก็เลยได้ของติดมือกลับมาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นของที่แบบจำเป็นนะนะคะ อย่างแรกก็คือ top coat ของยี่ห้อ Can Make นะคะ คือเป็น top coat ธรรมดาสำหรับทาเล็บแล้วก็เคลือบเล็บให้ดูเงาๆอะไรเงี้ย มิวไม่ได้เอามาจากไทย ถ้าเกิดเอามาจากไทยก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ถ้านั่นแหละ ถ้าเกิดทาเล็บแล้วเคลือบมันก็จะทำให้แบบสีดูสวยกว่าเงากว่านะคะ มิวก็เลยซื้อมาของ Can Make นะคะ และอย่างที่สองก็คือว่ามาสคาร่ามิวอ่ะจะหมดแล้วนะคะ แล้วมิวก็กำลังคิดอยู่ว่ามิวจะซื้อขนตาปลอมมาติดดีแบบธรรมชาติธรรมชาติหรือว่าซื้อมาสคาร่าแล้วมิวก็คิดว่าซื้อมาสคาร่าดีกว่าเพราะว่าไม่รู้สิขนตาปลอมที่เนี่ยคือก่อนมิวมาญี่ปุ่นนะเขาก็พูดกันว่าขนตาปลอมที่เนี่ยมันสวยมีให้เลือกเยอะนะ แต่พอมิวไปเลือกดูจริงๆแล้วว่ามิวว่าของไทยบ้านเราแบบสวยกว่านะ อันที่มันเป็นกล่องสีขาวแล้วมีโหลนึงอะค่ะดีกว่าแบบสวยกว่าธรรมชาติกว่าที่นี่ขายแพงกว่า แล้วก็แบบรูปแบบมันที่จัดเป็นช่อๆอะไรเงี้ยมิวไม่ค่อยชอบนะขนาดของ Dolly Wink อะมิวไปยืนเลือกตั้งนานพยายามจะดูว่าเอาอันไหนดีที่จะชอบแต่มิวว่าดูแล้วมันไม่ธรรมชาติมันดูแบบดูรู้ว่าติดอะแต่ว่าของบ้านเราที่มันเป็นกล่องสีขาวแล้วมีทั้งหมด สิบสอง คู่อ่ะ สิบสอง คู่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย สวยกว่าที่นี่อีกนะพูดจริงๆ เออบ้านเราเก่งกว่าเยอะ มิวก็เลยตัดสินใจซื้อมาสคาร่ามานะคะ เป็นของยี่ห้อ K Palette Packaging เวอร์อลังการมาก ก็คือเป็นมาสคาร่านะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็น one day tattoo ก็คือสามารถที่จะแบบอยู่ติดทนได้ถึงหนึ่ง หนึ่งวันเต็มๆเหมือนแบบเป็น tattoo ติดเข้าไปที่ขนตาเราเลยนะคะ คุณลักษณะของมันก็คือจะช่วยมิวเลือกมันจะมีรุ่นแบบทำให้ขนตายาวทำให้ขนตาหนานะคะ มิวก็เลือกทำให้รุ่นทำให้ขนตาหนามารุ่น Volume Curl Mascara นะคะ มันก็จะมี Volume มี Curl มีฟิล์มนะคะ ช่วยเคลือบไว้ไม่กันน้ำ แล้วก็มี Essence ช่วยช่วยบำรุงขนตาด้วย ก็นะคะ เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีละกัน ก็ packaging เวอร์มาก ก็นั่นแหละค่ะ หมดไปแล้วสำหรับวันนี้ไม่ได้เยอะมากมายอะไร เป็นแค่ของที่แบบจำเป็นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นว่าในแต่ละวันมิวทำอะไรที่ญี่ปุ่นมั่งก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง itsmewsbubble นะคะ มิวอัดวิดีโอไดอารี่ลงทุกวันเลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย